สวัสดีครับ พวกเราแม่ใบบัวโดนัทจิ๋วนะครับ วันนี้นะครับผมฟิล์มชาญวิทย์อินทโสนะครับ ก็มารับหน้าที่เป็น มาโปรโมทนะครับ ในเรื่องของแม่ใบบัวโดนัทจิ๋วนะครับ แม่ใบบัวโดนัทจิ๋วก็เป็น ประเภทอาหารการกินนะครับ ที่กินได้ง่ายนะครับเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกเด็กเล็กแดงหรือยันผู้สูงอายุเลยนะครับ ก็กินได้นะครับ วันนี้ที่มาของแม่ใบบัวโดนัทจิ๋วนี่ก็คือ เกิดจากแนวคิดของครอบครัวของผมเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวผมเองคุณแม่แล้วก็ภรรยาของผมนะครับร่วมกันคิดขึ้นมา ตอนแรกว่าก็จะทำธุรกิจเป็นของใช้ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ามือสองหรือว่าอะไรต่างๆนานานะครับ ก็ ดูแล้วมันไม่ work อันนี้ผมมองนะ แล้วก็ ตอนนั้นเนี่ย แต่ละคนเนี่ยก็จะทำงานตามสถานที่ทำงานของแต่ละคน พอมาถึงจุดหนึ่งเจอความไม่แน่นอนในเรื่องของค่าใช้จ่าย อะไรต่างๆนานานะครับ ก็เลย ลาออกจากที่ทำงานของแต่ละคนมา ก็เลยมาปรึกษาว่าจะทำธุรกิจเล็กๆเป็นของตัวเองเนี่ย นะครับ ก็อย่างที่บอกก็จะเป็นพวกของใช้ แต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จ แล้วก็ คิดไปคิดมาแล้วใช้เวลาวางแผนกันนานมากก็ ตอนแรกว่าจะเปิดขาย ลูกชิ้นทอด แต่ผมมองว่ามัน เปิดหลายเจ้าแล้วนะครับ แต่มาปิ๊งไอเดียตรงที่ เห็นร้านขายโดนัททอด นะ ตามสถานที่ต่างๆนะก็เลย ขายก็เลยอยากจะทำอะไรที่มันไม่เหมือนใคร นะครับ ก็เลยออกมาเป็นโดนัทจิ๋ว นะฮะ โดนัทจิ๋วนี่จะมีอยู่10หน้าด้วยกันนะครับ ก็ จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวชมในคลิปต่อไปเลยแล้วกันนะครับทีนี้เราจะมาพูดในเรื่องของ สาเหตุ ทำไม ถึงเป็นแม่ใบบัวโดนัทจิ๋วนะครับ เพราะเกิดจาก แนวความคิดที่ทางผมและก็แม่เนี่ย จะให้ภรรยาของผมเนี่ยเป็น แม่ค้าหลัก ของ ร้านนี้แล้วก็ธุรกิจนี้ หรือพูดง่ายๆว่าเป็นการดำเนิน เรื่องราวของร้านนี้ให้มัน เขาเรียกว่ามีจุดขาย นะครับ มีจุดสนใจของ ลูกค้า นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทุกเพศทุกวัยเลยนะครับ คอนเซปต์นี่ก็คือ ลูกค้า ต้องมาก่อน ก็คือการใส่ใจในเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็นรสชาติ ของโดนัทจิ๋วแล้วก็ การบริการ นะครับ อันนี้เป็นหัวใจหลักที่สำคัญมากนะครับ อยากให้ ทุกเพศทุกวัยอยากให้คุณลูกค้าทุกเพศทุกวัยได้ลองชิมกันดูนะครับเปิดบริการตั้งแต่ รอบเช้านะครับแล้วก็รอบบ่ายนะครับทั้งหมดมี2รอบนะครับตามตลาดนัดทั่วๆไปนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการแนะนำ ที่มา แบบคร่าวๆนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปนี่ก็จะ มาชมกัน นะครับธุรกิจเล็กๆในเรื่องของโดนัทจิ๋วเนี่ยมีหน้าอะไรบ้าง นะครับและทานกันยังไงบ้าง ก็ สักครู่พบกันในคลิปที่2ครับ